ไม่มีเลยเลย มีหน่อเดียว มีหน่อเดียวค่ะทุกคนเราจะบอกว่าหินเยอะมากอะ ดูค่ะมีแต่หิน นี่งานหยาบแล้วล่ะค่ะ ขอเปลี่ยนเป็นเสียมหน่อย ทางนี้ทางนั้นต้องเอาหินออกให้หมดก่อนนะคะ เพราะหินเยอะมากพี่ๆ มาค่ะ จะทำการเคี้ยวน้องแล้วนะคะว่า ได้แล้วค่ะ ขาวๆแบบนี้ น้องโดนแมงแท้ไปนิดนึงค่ะพี่มี่น้องโดนแมงแท้ไปตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเฉือนออกนะคะ ก็กินได้เหมือนกัน นี่ เดี๋ยวดูตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวลองหา ตรงนั้นหนึ่งนิดนึงว่ามีไหม นะคะ ช่วงนี้มีคนมาขุดเยอะเหมือนกัน เคลียร์ตรงนี้ แตกแบบหนักเลยอะมีหน่อหรือเปล่านี่ อ๋อ มีหน่อจริงด้วยค่ะ เมื่อกี้เธอได้ถ่ายไหม หน่อ นี่เมื่อกี้ดินแตกแล้วก็ขูดออก ดู ป๊าด ดูค่ะ คือเห็นดินน้องแตกไว้นะคะ ก็เลยลองขูดว่ามีน้องไหมนะคะ สรุปคือมีค่ะ สรุป คือเจอน้องนะคะ นี่ ป๊าด ดูค่ะทุกคนนี่ คือน้องอะหาทางงอกไม่ได้ใช่ไหมคะ น้องก็จะ ออกมาแล้วก็ดันให้ดินมันแตกนี่ค่ะ โอ้ ข้างล่างมีไหมเนี่ย
งานเอาข้างอ่ะ งานออกซ้ายขวา
ผิดคาดไปนิดนึงค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ใกล้แล้วค่ะทุกคน นี่ หน่อใหญ่มากค่ะพี่ๆดู แล้วคืออันนี้ยังอยู่ในดินน้องต้องการที่จะงอกใช่ไหมคะ ธรรมชาติของ พืชผักนะคะ เวลาน้องจะงอกอ่ะน้องจะหาทิศทางยังไงก็ได้ เพื่อให้เราออกมาสู่พื้นดินใช่ไหมคะ น้องก็ดันดินแตกเลย สุดยอดมาก เดี๋ยวขอ ดูข้างล่างก่อนนะคะว่ามีไหม ซึ่งจะบอกว่ามีหินเยอะมากพี่ ว่าไม่น่าจะมีแล้วค่ะทุกคน ตัดเลย เราจะทำการเคี่ยวน้องออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้แล้ว ดูอ้วนๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆดู น่ากินมาก ช่วงนี้หน่อไม้แถวข้างล่างให้ราคาเท่าไหร่คะ บนดอยช่วงนี้มีคนขุดขายเยอะ น้องราคาไม่ค่อยงามแล้วนะคะพี่ๆ แต่ก็ยังถือว่าหาเงินได้หารายได้ได้นะคะ มาค่ะพี่ๆ ตอนนี้ ดินแตกเลยค่ะทุกคน ไปซูมมาสิ นี่ดินแตกเลยอ่ะ ป๊าด หน่อใหญ่มาก หน่อใหญ่จริง
ขุดถนัดเหรอ
ฮะ
ขุดถนัดเหรอ ขุดไม่ได้ไม่เอาก็ได้
เอามีดให้หน่อย หน่อนี้ใหญ่มากค่ะพี่ๆ น้ำฉ่ำๆเลย หวานๆ นี่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะพี่ๆ นี่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ นี่พยายามจนได้มา คือหนูจะบอกว่าเอาตัวมุดเข้าไปแบบตัดน้องยากมากเลยนะคะ ตัดแบบยากเลย แต่ก็รู้สึกว่าน้องใหญ่ แล้วก็เจอแล้วก็ไม่อยากจะทิ้งให้แบบเสียโอกาสไป ดูค่ะ ขาวๆ โอ้ หน่อนี้คือใหญ่มาก น่าจะใหญ่ที่สุดตั้งแต่ขุดมาเมื่อกี้แล้วค่ะ นี่ ใหญ่มาก เอาหน่อนี้กลับด้วยไหม เดี๋ยวไม่เอา
แต่
เล็กกับหน่อใหญ่ๆมีสองหน่อค่ะทุกคนหน่อเล็กกับหน่อใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวหาบริเวณนี้ก่อนนะคะ ไม่มีแล้วค่ะ เอากลับไหม นี่ได้แล้วค่ะ หน่อไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอทานนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะไปหา กอนู้นค่ะพี่ๆ คือจะบอกว่าวันนี้ยังได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะหาให้พอสัก2-3 มื้อค่ะ ไป เจอได้แล้วเหรอ
ไปดิไปจับเลย
ไปทางไหนกันล่ะ
นี่ จอขุด
นี่เหรอ
ดึง
มีหนึ่งหน่ออยู่ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน ถ้าเจอหนึ่งหน่อก็จะมาสองหน่อสามหน่อสี่หน่ออะไรก็ว่าไปนะคะ ได้แล้วค่ะ พี่ๆดู มีหน่อเล็กตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หน่อนี้
หน่อใหญ่ก็พอ
เอาหน่อใหญ่ด้วยใช่ไหม
นี่มันก็พอ นี่มันเขียวอะ
หินเยอะมากค่ะพี่ๆโอ้โห คือน้องจะบอกว่าหินอย่างเยอะอะ งัดหินออกก่อนนะ ต้องการที่จะ น้องออกมาในสภาพที่สมบูรณ์นะคะก็เลย จำเป็นต้อง เอาหินออกก่อน ได้แล้วค่ะว่า แตกขาวๆข้างล่าง ใช้กำลังภายในพอสมควรเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวลองหาตัวนี้สักหน่อยนะคะ ว่ามีไหม ส่วนใหญ่จะเป็นตาค่ะถ้าตาของน้องมันจะไม่ค่อยสวยอ่ะพี่ๆดู ไม่ค่อยสวย เท่าไหร่นะคะ มาค่ะพี่ๆ เจอของดีเข้าให้แล้วค่ะ ดินแตกจนไม่รู้จะแตกยังไงแล้วค่ะให้ดู คือน้องก็พยายามนะคะแบบ หินหนักขนาดนี้น้องก็สู้เพราะว่า <laughs> น้องก็อย่ามีทางรอดนะคะพี่ๆดู โอ้โหแล้วหินทั้งนั้นเลยค่ะจะบอกให้ หินแบบ หินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นี่ ดูค่ะพี่ๆหน่อใหญ่มาก อันนี้คือต้องบอกว่าน้องอ่ะ ดันตัวนะคะ สู่พื้นผิว แล้วก็น้องก็โผล่มาแล้วนะคะ แต่ยังขาวอยู่ เอากลับไปกินได้เมื่อกี้สับ หนึ่งทีจะเจาะตรงนี้ <laughs> เสียดายมากแล้วก็เจ็บใจเหมือนกัน มาค่ะพี่ๆตอนนี้ น้องกำลังจะกลับแล้วนะคะ ก็เลยเก็บ ใส่ที่โค้หรือว่าตะกร้าของ ชนเผ่าแล้วนะคะ ที่สานขึ้นมาเองนะคะ ตะกร้านี้คือจะบอกว่าสานขึ้นมาเอง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อที่เมื่อกี้ขุดได้นะคะ แต่ว่าเอาไว้ตรงนู้นอีกที่หนึ่งก็คืออันนี้เดินตามถนนมาเรื่อยๆก็เลยเอาซ่อนไว้ตรงนั้นละเดี๋ยวไปดูผลงานของพ่อหนุ่มวันนี้กันดีกว่าค่ะว่าได้เยอะแค่ไหน ไปค่ะเดี๋ยวไปชมด้วยกัน เดี๋ยวเตรียมตัวกลับกันเลยนะคะ ไปค่ะทุกคนกลับบ้านกัน มาค่ะทุกคนอันนี้คือที่ขุดแล้วก็เปลี่ยนที่นะคะ ก็เลยเอามาเทไว้ตรงนี้ เพราะว่าน้องมีน้ำหนักเยอะนะคะ ก็เลย เอาน้องมาเทไว้ที่นี่แล้วก็มาเก็บใส่ มาค่ะพี่ๆเดี๋ยวคือ ขออภัยในความบ้านรกนิดนึงนะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาคือหน่อเล็กๆอ่ะวันนี้ตั้งใจจะเอาไปต้มนะคะ แบบว่าต้มทั้งหน่อเลย แล้วก็ตำน้ำพริกอะไรพวกนี้จิ้มนะคะ ส่วนหน่อใหญ่ๆก็จะเอามาสับหรือว่าเฉือนเป็นชิ้นเล็กๆ ไปต้มกับกระดูกหมูค่ะ เดี๋ยวนี้คือเมื่อกี้แอบทำแล้วนะคะ เดี๋ยวมาให้ดู วันนี้จะขอเป็นหน่อเล็กๆนิดนึงนะคะ หน่อที่แบบเล็กหรือว่ากลางก็จะเอามา ต้มเป็นทั้งแบบ ทั้ง หน่อเลยนะคะ เพราะว่าคือสับก็กินไม่หมดนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้มทั้งหน่อก็จะรักษาได้นานกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทำหน่อไม้ดองไว้แล้วค่ะ ก็เลยว่าจะยังไม่ทำนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตกแต่งน้องนิดนึงนะคะ คือจะบอกว่าเดี๋ยวล้างอยู่นะคะ ทำเสร็จก็จะเอาไปล้างให้ขาวๆแล้วก็เอาไปต้มเลยนะคะ อาจจะแบบว่าบางคนเขาก็นิยมตกแต่งตอนที่กำลังจะต้มนะคะ แต่อีกบางคนก็จะชอบแบบว่าต้มให้เสร็จนะคะ แล้วก็ค่อยมาตกแต่งน้องทีหลังก่อนจะทานนะคะ แล้วก็ตกแต่งน้องนิดหน่อยนะคะ ให้แบบ น่าทานแล้วก็งามๆนะคะ แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาล้างแล้วก็ต้ม พี่ๆเดี๋ยวจะ ล้างน้องก่อนนะคะ ล้างน้องแล้วก็ใส่ในหม้อเลย วิธีบ้านๆนะคะ ขออภัยในความแบบ มี ขี้เถ้าขออภัยในความมีขี้เถ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีเนื้อลมควันด้วย ล้างให้น้องขาวๆสักนิดนึงนะคะ ให้ไม่ค่อยมีขี้ดินติดค่ะ แล้วก็เราก็เอาน้องไปต้มเลย คือหนูจะบอกว่าบางคนเขาก็นิยมตัดหางของน้องแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็มีตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะคะ พอเราจะกินน้องจริงๆอ่ะ เราสามารถเอาน้อง ออกมาแล้วก็แกะเปลือกไป 2-3 ชั้น แล้วก็ตกแต่งให้สวยๆ แล้วก็จิ้มน้ำพริกกินได้เลยนะคะ แต่จะบอกว่าต้มทั้งหน่อแบบนี้พี่ๆใช้เวลานานมาก คือใช้ฟืนเยอะมากค่ะ ล้างทำความสะอาดให้ขาวๆ ให้แบบสีน้องน่าทานน่าทานนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย ต้มเดือดก็ต้องใส่ฟืนเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแบบโอ้โหไหลน้ำอ่ะพี่ๆกว่าน้องจะสุกอ่ะ นานมาก เวลาไปในตลาดก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ถ้าหน่อต้มที่เขาต้มสุกมาขายราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ มาดูใกล้ๆค่ะนี่ อันนี้ก็คือต้มน้ำแล้วนะคะ แล้วก็พอจากนั้นก็ปิดฝาน้อง แล้วก็ก่อไฟอย่างเดียว มาค่ะ ตัวนี้เหลือแต่หน่อใหญ่ๆนะคะ หน่อใหญ่ๆก็ วันนี้คือต้มหน่อใหญ่ๆไม่สุกแน่นอนนะคะ วิธีแก้ปัญหาก็คือเอาไปสับนะคะ สับแล้วก็ไปต้มกับ เห็ดป่าหรือว่าชะอมได้หมดนะคะ อร่อยมาก อร่อยเลยค่ะพี่ๆ เป็นวิถีแบบเป็นเมนูบ้านๆนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าอร่อยมาก นี่ สับเสร็จไม่ใช่ว่าต้มได้เลยนะคะ พี่ๆเราต้องเอาน้องไปต้มสัก1-2น้ำเลย แต่ว่าที่บ้านหนูเนี่ยนิยมต้มสัก2-3น้ำเลย นี่ค่ะ หน่อนี้คือใหญ่มาก ขาวๆใหญ่ๆอย่างนี้ จากนั้นเราก็จะทำการเคี่ยวน้องแล้วนะคะ โดยการที่ปอกเปลือกน้องหมดเลย ถ้าทำแบบนี้จะปอกน้องง่ายขึ้นนะคะแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะพี่ๆปอกแบบง่ายเลยนะคะถ้าเราเสียดายเราก็เอามือมาจับตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อที่ให้น้องอ่ะเนื้อของน้องจากแบบเปลือกก็ยังติดอยู่นี่แบบนี้ค่ะ คือหนูจะบอกว่าการทำหน่อก็คือแบบเราต้องรักนะคะถ้าเกิดเรารักคือทำไปด้วยแล้วก็มีความสุขมาก พอเราปอกน้องออกมาใช่ไหมคะสีน้องก็จะขาวเลย ขาวแบบขาวมากอ่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะตกแต่งน้องเลยนะคะ เอาซะแบบ เอาให้สวยๆหน่อยนะคะ นี่ทำการแบบตกแต่งน้องนิดนึงนะคะ เอาตรงเหลืองๆออกค่ะเวลาเราต้มสุกน้องจะได้น่าทานนะคะเพราะน้องจะเป็นสีเดียวกันเห็นไหมคะว่าจะสีขาวมากแล้วเดี๋ยวจะมาสับเป็นแผ่นๆแล้วก็เป็นชิ้นๆกัน พอปอกเปลือกออกมา <laughs> จะบอกว่าน้องเล็กลงเยอะมากพี่ๆดู อันนี้คือใหญ่นะคะแต่ถ้าปอกเปลือกออกมาก็คือเล็กไปแบบเล็กลงเยอะเลยค่ะพี่ๆเพราะเราจะเอาแบบที่กินได้จริงๆนะคะ มาค่ะพี่ๆตอนนี้เอาน้องไป แอบล้างมานะคะดูถ้าเราล้างน้องทำความสะอาดน้องน้องก็จะขาวๆแบบนี้ขาวมากแล้วก็จะบอกว่ามีหน่อเล็กๆติดมาด้วยนะคะนี่ ขาวมากเดี๋ยวมาดูวิธีการดีกว่าค่ะ เริ่มจากหน่อใหญ่เลยนะคะ นี่เราจะทำให้น้องเป็นแผ่นๆบางๆค่ะทุกคน แบบนี้นะคะต้องใจเย็นๆมากๆเลยค่ะพี่ๆคือเราอ่ะต้องเป็นคนใจเย็นนะคะ ต้องเป็นคนใจเย็นเพื่อที่จะทำให้น้องออกมาสวยนะคะ ถ้าหางมันบางก็จะทำให้เราต้มน้องสุกเร็วนะคะแล้วก็หวานไวด้วยนะคะ ประหยัดฟืนด้วยค่ะพี่ๆถ้าเราหั่นบางๆนะคะ สวยมากนี่ค่ะ สวยๆบางๆแบบนี้ พิถีพิถันอยู่นะคะทุกคนว่าไม่ได้เด้อ ก็น้องใส่ไว้ในนี้แล้วก็ไปก่อฟืนดังไฟ แล้วก็ต้มกันเลยนะคะ มื้อนี้มื้อเย็นแน่นอนค่ะ อันนี้จะทำเป็นมื้อเย็นเลยนะคะ พอเราซอยน้องมีที่แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็มีที่ไว้สำหรับวางแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นนะคะ นี่เราก็กลับด้านเอานะคะ ดูความเหมาะสมค่ะพี่ๆ ว่าแบบไหนเหมาะสมก็คือการทำกับข้าวอ่ะไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้สวยๆค่ะ สวยๆงามๆ นี่ค่ะ สวยมากพี่ๆดู เป็นเฉดๆเลยค่ะ ช่วงนี้แถวที่บนดอยมีคนสร้างบ้านเยอะมากนะคะ อาจจะมีเสียงแบบรบกวนนะคะ แบบดังนะคะ เพราะว่าเขากำลังสร้างบ้านอยู่ข้างล่างค่ะ ต้องระวังมือด้วยนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะ หมดไปแล้วหนึ่งนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพามาต้มกันแล้ว ตอนนี้สับ น้องเป็นชิ้นชิ้นได้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นๆได้ละ เดี๋ยวจะต้มน้ำสักเยอะๆนะคะ ให้เดือดแบบโอ้โห ให้น้ำหาย ลดไปเลยนะคะ พี่ๆ แล้วเราก็จะใส่น้ำใหม่ขึ้นมา สัก 2-3 น้ำค่ะ นี่จะบอกว่าแค่3หน่อยังได้เยอะมากทุกคน เพราะว่ามันแบบว่า เป็นหน่อใหญ่นะคะ แล้วก็ขอ อนุญาตใช้มือแบบไม่ใส่ถุงมือเลยนะคะ เพราะว่าทำกินกันเองค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เยอะมาก ถ้าต้มน้ำนี้แบบเดือดจนล้นแล้วก็จะใส่น้ำเพิ่มใหม่นะคะ ใส่น้ำเพิ่มไหม เตาแก๊สก็จะดำๆหน่อยนะคะ ขออนุญาต ไม่ดราม่ากันเด้อ ปิดฝาทิ้งไว้ ไป เรียบร้อยค่ะ สีน่ากินมากค่ะทุกคน แล้วจะบอกว่าหม้อแอบดำไปนิดนึงนะคะ แต่คือต้มหลายน้ำก็เลยเป็นอย่างนี้ เพราะมันเป็นฟองนี่ สีสันฉูดฉาดมาก ใส่พริกไปนิดนึงนะคะ วาร์ปมาอีกทีก็คือเสร็จแล้วกินได้เลย มาค่ะพี่ๆ ตอนนี้คือทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูโฉมหน้าว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้าง จากหน่อที่ไปขุดมาวันนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่สับไปเมื่อกี้เลยที่ถ่ายให้ดูนะคะ เอาไปต้มใส่กับกระดูกหมู แล้วก็ใส่พริกใส่เครื่องปรุงนิดนึง รสชาติอร่อยมาก แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือนี่ เป็นหน่อไม้ที่หนูบอกว่าต้มทั้งหน่อเลยนะคะ โห จะบอกว่าใช้เวลาต้มประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะพี่ๆ เพิ่งได้สดๆ เมื่อกี้เลย เห็นไหมคะว่าควันยังออกอยู่เลย แล้วก็ร้อน วันนี้ตำเป็นน้ำพริกหนุ่มนะคะ มาใส่กับมาจิ้มอันนี้กินนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆ ที่เพิ่งผ่านมาเห็นคลิปของหนู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ มาถ่ายรูป